ซีนเปิดกว้างความสัมพันธ์ แอล จี บี ที คิว
หนูรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันไม่แฟร์กับโยเลย
เธอก็ไปเลิกกับโยสิ
แต่โยเขาไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วหนูจะไปเลิกกับเขาได้ยังไงล่ะคะ
เธอก็ห่วงแต่ความรู้สึกของโย แล้วฉันล่ะ เธอไม่ห่วงความรู้สึกของฉันบ้างเหรอ
คุณหมายความว่ายังไง
ก็เธอบอกว่าเธอรักฉัน แล้วพอมาวันเนี้ย เธอพูดเหมือนกับว่าเธออยากจะเลิกกับฉัน แล้วเธอก็บอกว่ามันไม่แฟร์กับโย แล้วฉันล่ะ มันแฟร์กับฉันอย่างนั้นเหรอ
แล้วคุณจะให้หนูทำยังไงล่ะคะ ให้หนูไปเลิกกับโย แล้วมาคบกับคุณเหรอ
เธอก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ
ก็ใช่ยังไงคะ แล้วมันเท่ากับว่าเราต้องทำแบบนี้กันไปเรื่อยๆ แอบคบ แอบซ่อน แล้วถ้าวันหนึ่งเราถูกจับได้ขึ้นมา เรื่องระหว่างเราสองคนมันจะเป็นยังไงต่อ
เรื่องที่ยังมาไม่ถึง ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้เถอะ
แต่เราจะมีวันพรุ่งนี้ยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในวันนี้ด้วยนะคะ
แค่เธอรักฉัน แล้วฉันก็รักเธอ แค่นี้มันก็พอแล้วนะ จะเอาเรื่องอื่นมาคิดให้มันปวดหัวทำไม ยังไงยังไงอ่ะ ฉันไม่มีทางเลิกกับเธอเด็ดขาด ไม่มีทาง
อืม อืม
อืม นี่มึงจะมองหน้ากูอีกนานไหมเนี่ย
ไม่อะ ก็กูกำลังมองว่า เราสองคนก็เข้ากันได้ดีเหมือนกันนะ
ไม่ กูอยากมีครอบครัว แต่มึงไม่อยากมี
มึงรู้ได้ไง มึงรู้ได้ไงว่ากูไม่อยากมีครอบครัว กูอยากมีเว้ย แต่อยากมีกับมึงเนี่ยแหละ
อีกกัน มึงเข้าใจคำว่าครอบครัวปะวะ ครอบครัวที่มีพ่อ มีแม่ มีลูก มีลูกอะมึงเข้าใจไหม มึงก็ควรเลิกแรด แล้วหาใครสักคน แล้วสร้างครอบครัวได้แล้ว
เดี๋ยว แล้ววันดีคืนดีมึงก็โกหกเมียมาทำงาน แล้วก็มาเอากูเนี่ยนะ
ไอ้กัน ทำไม กูรู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้อะ ที่กำลังจะแต่งงานกับปางเนี่ย
มึงมารู้สึกผิดอะไรตอนนี้วะ อีกไม่กี่วันมึงก็แต่งงานแล้วนะเว้ย
ก็ใช่อะ แม่ง ยิ่งใกล้วันเท่าไหร่ กูยิ่งรู้สึกผิด กูอยากเป็นพ่อที่ดีนะเว้ย อยากเป็นผัวที่ดี แต่มึงก็รู้ใช่ปะ ว่ากูไม่ใช่ผู้ชายปกติ กูกลัวว่ากูทำหน้าที่ได้ไม่ดี
งั้นมึงก็บอกปางมาตรงๆ แล้วก็ยกเลิกงานแต่งซะ
ไม่ได้ ไม่ได้ กูรักปราง กูอยากสร้างครอบครัวกับเขา มึงเข้าใจปะ กูรักปรางเว้ย กูอยากสร้างครอบครัวกูอยากมีครอบครัว แต่กูกลัวว่ากูทำหน้าที่ไม่ดี กูรักเขาจริงๆนะ ไม่รู้ทำยังไงดี
แล้วมึงรักกูมั่งเปล่าวะ กูถามมึงรักกูมั่งเปล่าวะ
พฤกษ์จะไปจากพี่จริงๆเหรอ
แล้วพี่จะให้ผมอยู่ในฐานะอะไรล่ะครับ ตัวพี่เองอะ ก็มีคนที่กำลังจะแต่งงานอยู่แล้วนะ
พฤกษ์เคยบอกพี่ว่าความรักของผู้ชายกับผู้ชาย มันอาจจะไม่มีจริง หรือถ้ามีจริง มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเจอ แต่ตอนนี้พฤกษ์ก็เจอแล้วอะ แล้วพี่ก็รักพฤกษ์ รักมาก รักมากจริงๆ พี่แค่พยายามรักษาอนาคตของพี่ หรือพฤกษ์จะให้พี่แลกหน้าที่การทำงานเพื่อที่จะบอกกับทุกคนว่าพี่รักพฤกษ์
พี่ไม่กล้าทำหรอก พี่ศิลป์ จะไปไหนอะ
พี่ก็จะไปบอกหัวหน้าไง ว่าพี่จะไม่ยอมให้ผู้ช่วยของพี่ไปทำงานกับคนอื่นเพราะพึกเป็นคนสนิทของพี่
พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย
หรือแค่นี้มันยังไม่พอฮะ จะให้บอกด้วยไหมว่า พึกเป็นคนรักของพี่อะ
พี่จะบ้าเหรอ
ใช่ พี่เป็นบ้า และพึกก็ทำให้พี่เป็นบ้า พึกบอกเลิกพี่ยังไม่พอพึกยังจะย้ายไปทำงานกับกฤษณะอีก พึกก็รู้ว่าพี่กับกฤษณะแย่งชิงตำแหน่งกันอยู่อะ
ทีเนี้ย พึกเชื่อพี่หรือยังฮะ ว่าพี่รักพึกจริงๆ รักจนพี่ยอมแลกชื่อเสียงได้ พึกกลับมาหาพี่นะ นะ
ปรางบอกพี่หมดแล้ว ว่าให้อ้นตีสนิทกับพึก ทั้งพี่ ทั้งพึก ทั้งอ้น เราเป็นเหมือนกัน อ้นคงเข้าใจใช่ไหม ว่าทำไมพี่ต้องปิดบังเรื่องของพี่ และทำไมพี่ถึงต้องให้อ้นช่วยตีสนิทกับพึก
เข้าใจสิครับ ก็เรามันหัวอกเดียวกันนี่ครับ เป็นลูกชาย ที่พ่อหวังให้เป็นผู้ชาย ต้องสืบสกุลให้เขา แล้วก็ต้องมีลูกมีหลานให้เขา
แต่พี่ไม่อยากมีลูก พี่เกลียดการนอนกับผู้หญิง
งั้นคืนนี้ พี่ก็ไม่ต้องนอนกับผู้หญิงสิครับ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์ชั่วคราว